พี่กา อันนี้ก็เรียกว่าพี่กานะ พี่กาน่ารัก ของวัดป่าภูผาสูง มีสองเขา มีสองเขา นี่แหละคนรักเขา เพราะไม่เขาสองมีสองเขาไง อืมพี่กาดิ อืม นั่นแหละสวยงาม ถ่ายพี่กาใกล้ๆดิ ถ่ายหัวพี่กาดิถ่ายเขาพี่กาด้วย นั่นแน่พี่กา พี่กาสบายแล้วใช่ไหม อืม กิ้งก่าก็เป็นพันธุ์อะไรเราไม่รู้นะ แต่พวกไดโนเสาร์มันอาจจะ เป็นลูกหลานไดโนเสาร์ เมื่อกี้บอกว่าปลาดุกกับภูเบศรให้เป็นกิ้งก่าสักสามชาติเย่ดีใจจะได้เป็นกิ้งก่าสามชาติ นะพวกมึงเป็นอะไรเป็นกิ้งก่า ไม่ปกติ เดี๋ยวดีนะ สบายดีไหม ชอบใจไหมล่ะ มาอยู่วัดสบายใช่ไหม มีความสุขแล้วสิ โอ้หลังแหลมกันนะมาดูหลังมาสิหลังแหลมแหลม นอกจากจับงูแล้วก็มาจับกิ้งก่ากัน หลังแหลมเลยใช่ไหมอืม นั่นแหละเออ โชคดีมีความสุข อยู่ดีมีสุขนะแล้วก็อายุวันนะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติให้มีทรัพย์สมบัติมากๆอวยพรกิ้งก่า ให้มีเงินมีทองนะไม่อดไม่อยากกิ้งก่า ผู้เวท หลวงตาอวยพรให้กิ้งก่าให้มีเงินมีทองถูกไหม ถูกแล้วใช่ไหม ให้มีทรัพย์สมบัติเยอะๆให้มีโฉนดที่ดินเป็นของตัวเองมีบ้านของตัวเองนะ ให้ได้มีเงินมีทอง ให้ได้โรงเรียนการศึกษาสูงๆนะ ถูกไหม อ้าวผู้เวทบอกว่าถูก อ่าถ่ายหน้าเขา ถ่ายหน้าเขาอืมเต๊ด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  แต่ป้อมกามั่งโลก สบายนึกว่านั่งอยู่โอดหลนซ่าเดี๋ยวนี้ สบายอ่ะแค่นี้แหละ